สำบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับ รัตนบุรีเมืองพ่อศรี นครเต่าพระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุ ใสสะอาดห้วยแก้ว เพลิดแผ้วผ้าไหม ขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตระการตา ชาวป่าชาน้ำใจงาม ต้อนรับครับต้อนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการครับผม แล่นว่าวครับ มื้อนี้แล่นว่าวครับพี่น้องครับ ว่าวสองห้องใหญ่ของหัวหน้าต่ายเทศบาลรัตนบุรีนะครับ มาทดลองว่าวให้เพิ่นครับพี่น้องครับ อยู่ตอนนี้อยู่กับตาบอยลอยเมียนะครับ แก้ว ครับ เดี๋ยวขอต่อหางก่อนนะครับ เพราะว่าขนาดใหญ่นะครับ จะไว้เบิ้ง จะถ่ายรูปข้อหนึ่ง นะครับ แล่นว่าวครับมื้อนี้ครับ อ้าว ฟังเสียงดนตรีไปเด้อครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิทำการแล่น ครับพี่น้อง <laughs> ครับ บ้านคุณมีไหม แต่บ้านเรามี
มีหยัง
จิโปมใหญ่
มันมีมัดเองไง หลุด หลุดมัน
เดี๋ยวเข้าเรื่องนะครับ เดี๋ยวจีไทยให้เบิ่งต่อ เดี๋ยวเขาตัดไปก่อนนะครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพากันใหญ่หางก่อนนะครับ เป็นว่าวลำใหญ่นะครับ สถานที่เดิมที่เก่าครับ ตั้งแต่ปีกายนะครับ ที่ถ่ายทำนะครับ หางบ่ส่ำกัน ก็คือบ่ตัดออก อันหนึ่งยาว อันหนึ่งสั้น ขอบคุณครับ โอ้โห เบิ้ง ครับ กล้องอาจจะบ่ชัดนะ ให้พี่นะ เอามือปิดก่อนเลย ครับพี่น้องครับ ครับ เป็นแล่นว่าวนะครับ ไปใกล้หลายพี่ ที่ว่าใส่ชุดเก่าๆ ออกช่อง ม้วนเอาไว้ ม้วนเอาไว้ สนใจนะครับสั่งซื้อว่าวได้ที่ LINE แอดนะครับเดี๋ยวทิ้ง ไว้ข้างล่างนะครับ ของMUT ประจำนะครับกับในห้างตะบอร้อยเมียนะครับทิ้งเบอร์แกไว้ด้วย นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจะทำการแลนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้มัดเท่านะครับมัดเสียกแล้วก่อนนะครับ อันกล่องไปทั้งหมดดิ สั่งซื้อได้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจักหน่อยเจ้าหน้าที่ที่ทำการแยกนะครับ มีคนคอมเมนต์มาถามว่าของในห้างห้องใหญ่บ่ครับ ของในห้างห้องใหญ่บ่ครับ ว้าว <laughs> ว้าวว้าว พุ่นครับว่าวดวงหมู่บ้านครับพี่น้องครับให้ล่ะ เดี๋ยวซูมไปให้เบิ่ง นะครับ ว่าวดวงยุทงนะครับ ต่อไปนี้จะลงคลิปวันเว้นวันนะครับ บางมือก็เมื่อยเมื่อยปวดหัว พี่น้องครับผู้สาวครับพี่น้อง คนเฮาหากันต้องสีกันคือป๋าซ่องว่ะ เอา เดี๋ยวเขาเรียกซอยเดี๋ยวว่านี่ ในเวลาซอยเรากันเขาเดียว ไหวบ่ วาวใหญ่เด้อครับพี่น้องวาวใหญ่
หางวัวมัน เบาๆนี่
เดี๋ยวทิ้งไลน์แอดแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับ ด้านล่างนะครับ คันสนใจนะครับ ได้ลายเซ็นไปนำเด้อ ลายเซ็นสามคนเลยนะครับ แล้วลายเซ็นน้องๆ ทีมงานนะครับ ในค่อยเสียกก็อยู่
เอาหางออกอีก
ก็พี่น้องนะครับ เดี๋ยวคราวหนึ่งนะครับ สิถ่ายต่อนะครับ สำหรับใครที่มักคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ